ธรรมดาครับ
ครับ ติดตามครับนี่คือสุดยอดมวยรุ่นเล็กในพิกัดร้อยปอนด์
ครับด้วยสไตล์การชกที่ไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบท่านผู้ชม ทั้งมุมแดงไทยและก็ทั้งสแกงามครับ
แดงนครศรี น้ำเงิน เพชรบูรณ์มะขามหวาน
เรียกว่าเมืองนักมวยอีกจังหวัดหนึ่งสำหรับเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นคู่แฝดชนะสงครามไม่ว่าจะเป็นคู่แฝดเขาทรายเขาค้อครับ
ครับก็ถือว่าในโลกนี้ครับที่มีคู่แฝดแชมป์โลกแค่สามคู่เท่านั้นครับอยู่ในเมืองไทยสองคู่ ก็คือเขาทรายเขาค้อ ชนะสงคราม
ผมเรียนกับท่านชมผู้ชมเมื่อสักครู่ว่า สี่คู่ต่อไปนี้เชียร์และชมกันนะครับคู่ไหนเป็นมวยเด่นมวยดังและมวยดีเป็นมวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมันคู่ไหนคู่นั้นครับตามดูเลยครับ
แต่วันนี้สุดยอดทั้งสี่คู่ที่โปรโมเตอร์ชิ้นเกียรติเพชรนำเสนอกับมวยไทยเจ็ดสี สัปดาห์นี้เป็นช่วงพักของมวยปูนเสือครั้งที่สิบหก เพราะว่ารอบแปดคนสุดท้ายอาทิตย์ต่อไปคือสัปดาห์หน้าครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีย้ำนะครับเริ่มถ่ายทอดสดอาทิตย์หน้าครับ
อย่า
ปูนเสือ
อย่าจำเวลา
ตัวที่สิบหกรอบแปดคนสุดท้ายมาแล้วครับ
อย่าจำเวลาผิดนะครับเวลาใหม่
เนื่องจากว่าจบมวยไทยเจ็ดสีเราจะได้เชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราครับ
ถือว่าช่วงนี้กีฬาของเมืองไทยสุดยอดหลายประเภทครับตั้งแต่แบดมินตัน กอล์ฟ แล้วก็มาฟุตวอลเลย์บอลครับ
เอาละครับเปิดเกมสแกงามต่อยหมัดครับแล้วว่าไทยนี่ขยับแข้งทันที
ล่าสุดเป้าบินนะครับเป้าบินเราก็มีชื่อเสียงแล้ว แต่ตอนนี้มวยไทยเจ็ดสีกำลังจะเก็บชื่อมาใส่ตัวเอง
ครับก็มวยไทยเจ็ดสีนั้นมานานแล้วครับยืนระยะ วันนี้มาดูคู่นี้ครับ
เอา
หมัดครับอุ้ย
ฮุกซ้ายเข้าเต็มกระโดงคางแต่ว่าสแกงามยังเฉยเฉย
ครับมวยเล็กก็จริงครับแต่ว่าอาวุธดูสิครับไม่เล็กตามน้ำหนักครับ
และเป็นมวยเล็กที่ยืนมวยไม่ห่างครับนวมแต่นวมเลยฮะ
อย่างที่
นวมแต่นวมใกล้ๆด้วย ยืนใกล้ๆและไม่มีใครถอยด้วย
คู่นี้ทุกอย่างดูใกล้เคียงหมดครับ น้ำเลี้ยงพอกัน นักมวยอาวุธหนักพอกันครับหมัดซ้ายเจอซ้ายครับแข้งมาเต็มเต็ม
หมัดแรก หมัดแรกหมัดแล้วนะครับแข้งแรกแข้งแล้ว
วันนี้เป็นวันแตกหักอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่ผมเรียนครับว่าเล็กที่นี่ไม่ธรรมดาครับไม่ใช่ร้อยธรรมดาเป็นร้อยชนิดคัดพิเศษ
เอาละครับมาดูครับ
แพ้ชนะมาคนละครั้งครับไทยนั้นชนะสแกงามที่ทุ่งสงแต่ว่าสแกงามชนะไทยที่ลุมพินี
ยก อ้าวแล้วมาเจ็ดสีใครจะชนะดูครับมาลุ้นครับ หมัดมีแข้งมีเอาครับหนึ่งสองอย่างครับยังไม่แรง
หมัดนี่แหละครับ หมัดนี่แหละครับ เริ่มแล้วนะครับ อย่าไปไหนครับไม่ต้องเปลี่ยนช่องแล้วครับอยู่นี่ครับ กลับเข้าสนามเจ็ดสีครับมวยไทยเจ็ดสีคู่แรกยกแรก ต้องดูครับฮุกซ้ายแล้วขวาตรงดูเลยครับนี่เป็นนัดที่สามของทั้งคู่ก่อนหน้านี้ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะมาแล้ว จังหวะแรกหมัดนะครับ และจังหวะแรกแข้ง นัดที่สาม super slow ครับฮุกซ้ายเข้า เข้านะครับ ยืนแยบ ตวัดฮุกซ้าย ถามว่าวันนี้ใครชนะเป็นครั้งที่สอง
โอ้ดูครับทีมงานของไทยเทรนเนอร์ก็มีเจริญทองเกียรติบ้านช่องนูโวชูโชคชัยฝั่งน้ำเงินกุหลาบขาวณนนทชัยอ้วนเมืองนนท์ค่ายดียี่ห้อดังระดับประเทศทั้งสองมุมครับ
ยกค่ายเชียร์กันเลยนะครับขอเชิญชาวพละศึกษามหาสารคามรุ่นสามร่วมประชุมสัมมนาณขอนแก่นโฮเทลขอนแก่นนะครับยี่สิบห้ามิถุนายนนี้เริ่ม
มาดูครับ
สิบแปดนาฬิกา
มาติดตามครับยกแรกเป็นวงนอกยกนี้เข้าในเลยครับ
เกมเดินแล้วครับทางด้านสแกงาม
ใครนอกใครครับ
บอกแล้ว
ใครจะนอกใคร
โอ้เป็นมวยเล็กแต่ว่าคุณภาพล้นแก้วเลยครับ
ก็เหมือนที่เรียนให้ทราบว่าใครไม่ได้ชมมวยคู่นี้จะเสียดายไปอีกนานแสนนานครับ
เอาครับดูครับมาตีมา ไล่ครับเสียบเด้งเอาแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
นี่เป็น เป็นเล็กคัดแล้วครับอย่างนี้เรียกว่า เล็กคัดแล้วคัดอีก
นี่คือมวยเล็กที่มีหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่โอ้โหดูดูหัวใจสแกงาม
ใครนอกใครครับ แดงนครศรีน้ำเงินเพชรบูรณ์
ไม่มียอมครับอ้าวครับหมัดมาครับ ดูครับตอนนี้ข่าวไปเสียบมาโดนหมัดอ้าวมาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้ย
ไม่
โอ้โหไม่มีหยุดครับ อ้าวลุ้นแล้วครับเสียบ
เป็นล้น สแกงามเป็นล้นซ่าไปแล้วครับสแกงามเป็นล้นซ่า
กาด
คุณชัยทัศน์เชื่อแน่ว่าคู่นี้
โอ้ยหมัดสับศอกครับน้ำกระจาย
แลกกันแล้ว
คู่นี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะดังทั้งคู่นะคุณชัยทัศน์ครับ
เอาละ ฉีกแล้ว ฉีกแล้วแตกหรือยังครับ
อุ้ยหมัดมาแข้งไปแข้งไป
สงสัยว่าแตกแล้ว
อ้าวแข้งมา
โอ้โห
เสียบไปดันตี
อ่าแตกไปแล้วครับ
เอาล็อก
หางคิ้วซ้ายของไทย
เอ้ย
แตกแล้ว เลือดแล้ว
ไม่มีใครยอมใคร
ใครน็อกใครครับ
โอ้ดูครับอาวุธไม่มีหยุดเลยครับ นี่เป็นมวยร้อยปอนด์ดูสิครับอายุห่างกันเก้าวันแล้วดูครับอาวุธที่ออกไป
โอ้โห ไทย ไทยมีเลือดออกที่หางคิ้วซ้ายครับ
อ้าวงัดศอกอีกที
ไทยครับ ไทยแตก
โอ้โห
ใต้ตาซ้าย
หัว
ไม่หยุดแล้ว
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
แลกกัน หมัดแลกหมัดแข้งแลกแข้ง
โอ้โห นี่ครับ
ศอกแลกศอก
เอาเอา
อุ้ย อ้าวครับมัดมาเป็นชุดแล้วครับโดน
โดนศอกเหมือนกัน
เอาแล้วครับ
อ้าวโดนใครโดนโดนเข่าเสิร์ฟศอก
อยากให้ครับอยากให้เลยครับล้านหก
เอ้ยชกอย่างนี้ก็ต้องได้แล้วครับทำ
อยากให้ล้านหกครับ
ถ้าชกห้าห้ายก
ใครอยู่ใครไป
นี่
ใครอยู่
จะ
ใครไป
ชกอย่างนี้ได้ใจพี่น้องแฟนมวยไทยเจ็ดสีอย่างแน่นอน
โอ้โหดูครับรอมาหนึ่งอาทิตย์
อย่างนี้
ยกนี้สะใจแล้วครับ
นี่ครับ เลือดเลือดไหลออกมาแล้วหางคิ้วซ้ายโชคดีครับเลือดไม่เข้าตา
โอ้โห ยกสองแต่ถึงเลือดได้เลือดได้อาวุธเลย ต่อยมาต่อยคืน
โอ้โห
โอ้ตาต่อตาฟันต่อฟัน
เป็นยังไง เป็นยังไงพี่น้องเอ้ย ฉีกทุกความมันหรือยังครับตั้งแต่คู่ที่หนึ่ง กลับเข้าสนามครับ ของจริงมาแล้วนะครับดุเดือดเลือดพล่านไม่ได้โม้ดูแล้วครับ ไม่โม้ครับนี่คือของจริง ให้ท่านชมนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าเป็นร้อยปอนด์เกรดเอคัดแล้วคัดอีกแล้วก็นี่แหละครับ ท่านที่ชอบความซาดิสโปรดดูครับ เจอกันไปแล้วสองครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ วันนี้ใครจะชนะ ยากที่จะบรรยายครับ ติดตามชมผลงานของเขา นี่คือความดุเดือดเข้มข้นของมวยไทยเจ็ดสี
โอ้นี่ฝรั่งดูตื่นตะลึงครับ โรงเรียนสตรียะลาจัดงานคืนสู่เหย้าเก้าสิบปีสตรียะลาพุธที่แปดมิถุนายนนี้ครับช่วงเช้ามีพิธีทางศาสนาช่วงค่ำๆก็จะมีงานเลี้ยงสัมมนากันครับคืนสู่เหย้าเก้าสิบปีสตรี ยะลาครับ
ตามต่อครับใครนอกใครครับ ใส่กันต่อ ไม่หยุดครับ หัวใจเพชรจริงๆนครศรีกับเพชรบูรณ์ ใส่กันต่อ
เกมโอ้เตะพับในเสียหลักก็จะเบ้าลงไปครับทางด้านไทยมุมแดง
เอาครับตอนนี้มา ไม่ต้องดูเชิงกันแล้วครับเพราะว่ารู้กันหมดแล้วครับ
โอ้โหรู้
อยู่ที่ว่าใครจะมาเกมไหน
มีเท่าไหร่ใส่กันไป
อ้าว จับได้จับได้
โอ้
เอาต่อยหมัด
ใครอยู่ ใครไป
โอ้อาครับยางครับ
โอ้คิดคิดไวทำไวทั้งคู่เลย ออกหมัดออกแข้ง
อุ้ยแข้งซ้ายหมัดมา
โอ้มีช่องว่างตรงไหนเติมตรงนั้น
แข้งไป
นี่คือของจริงครับ นี่เป็นของจริง
ความคิด
ที่ อยากให้ท่านพิสูจน์
โอ้โหดูครับหัวใจ
โอ้โหดูสิครับนี่ยกที่สามครับแข้งไปแข้งไปอ้าวสองเสียบเข่าตาม
ใครหมด
หมัดเข่าอ้าวเข้ามา
ใครหมด
เสียบไปเสียบไป
โอ้ ตอนนี้ยังไม่มีใครหมด
โอ
ต้อนนี้น้ำมันยังเต็มถังอยู่
ปล่อยมือไอ้หนูปล่อยมือ
ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ
เอา
เดินกันต่อครับ ชนกันต่อ
โอ้ยต่อยหมัดหนึ่งสองไทยเน้นลำตัวขึ้นบน แต่ว่า
แม่
สแกงามแต่ไม่มีเกียร์หลังจริงๆ
จะ จะเปิดแผลให้กว้างขึ้นอีก ดูนะครับ นี่มันหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
โอ้โห
โอ้ดูสิครับมวยร้อยปอนด์ครับแต่ว่าตอนนี้ลืมเรื่องหนักไปแล้วครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับล้านหกอยากให้
โอ
อยากมอบให้ครับหนึ่งล้านหกแสน
้ ไม่มีหยุดจริงๆออกอาวุธอย่างกับเครื่องจัเลย
มันสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ดูครับอ้าวมามา
อันนี้
มามาครับล่างสลับบนแข้งไป
บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่หุ่นนะเป็นเป็นนักมวยร้อยปอนด์โอ้ดูครับ
ไม่ใช่หุ่นยนต์อย่างจริงครับนี่นี่คือชีวิตและเลือดเนื้อ
โอ้โหไม่มีหยุดจริงๆครับซ้ายเข้าไปเตะซ้ายของไทย
อุ้ย แม่
ขวามา
มันสุดยอดจริงๆครับ
ดูครับ
โอ
ดูครับดูครั้บเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมา
เรา เราจะได้ดูน้ำเลี้ยงของ
โอ้ไม่มีใครหยุด
อ่า
ค่ายมวยพรัญ
จริงๆครับ
ปล่อยมือ
ชัยและน้ำเลี้ยงของค่ายมวยจิตเมืองนนท์
แยก แยกแยกออกมาปล่อยมือ เลือดอาบแล้วครับไทย
โอ้
สู้กันต่อ
โอ้ โอ
เป็นยัง้ไง พี่น้องเอ้ย เป็นยังไง ที่นี่เป็นของจริงไม่มีโม้ กลับเข้าสนามครับ ดุเดือดตื่นเต้นถึงเลือดดูครับ รุ่นนี้ต่อยแบบนี้คู่หลังๆทำไมได้แบบนี้อายเด็กนะครับ ดูครับ หยุดไหมไม่มีหยุดครับ คุณใส่มาผมก็ใส่กับคุณ หัวใจ นี่มันเกินร้อยจริงๆครับฮุกซ้ายหน้าบิดไปเลยครับ หน้าบิดปากเบี้ยวเลือดทะลัก ครั้งที่สามครับใครจะเพิ่มสถิติให้กับตัวเองเป็นชนะสองครั้ง นักท่องเที่ยวปรบมือให้แล้วแล้วท่านจะไม่ปรบมือบ้างเหรอครับ
โอ้ถือว่าเป็นคู่ที่เปิดหัวมาครับนี่คือผลงานการประกบของโปรโมเตอร์ดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยสี่ปีติดต่อกันครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรคุณธีรพงศ์
ครับ แล้วก็
ธีระเดชพงศ์ครับ
แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมในวันนี้เกริกไกรที่ผ่านมาครับเมื่อวันศุกร์ที่สามสุดยอดเลยนะครับ
เอาละครับเราอยากให้เป็นอย่างนี้อีกสองยกครับหนึ่งล้านหกแสนอยากมอบให้
ยกที่สี่ครับมุมแดงสแกงามจิตเมืองมุมแดงไทยพรัญชัยน้ำเงินสแกงามจิตเมืองนนท์
เอาเลยครับ ใส่กันต่อ ตราบใดที่ เวลาการแข่งขันยังมีอยู่ยังต้องสู้กันต่อครับ
โอ้โหนี่เรียนย้ำอีกครั้งว่านี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ เป็นยอดมวยร้อยปอนด์ที่
เอาครับยังมีลุ้นกันต่อครับ ได้น้ำมา เอาครับดูครับว่าใครก็แข้ง
โอ้ไทยตัดล่างไม่ลง
แข
เตะขวาเตะขวา
้งสองเมตรครับ
เชือกระวัง
โอ้อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เอาฝีมือมาใช้เลยครับไทย
ไทยเริ่ม
ไทยเริ่มจะเล่นฝีมือแล้ว
เริ่มใช้สมองมวยเล่นจังหวะสาดแข้งแต่ว่าสแกงามไม่สนไม่สนต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเดินชน
มาเปิด ลูกเดินสแกงามทำได้ดีครับ
นะเตะได้เตะไปหนีได้หนีไปสแกงามเข้าไปคล้องในคล้องแล้วตี
แม่นี่ในรอบหกเดือนนะครับขึ้นเดือนที่หก
โอ
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ต้องบันทึกไว้เพื่อพิจารณา
้ อ่ะ
แตกซะแล้วครับ
กรรมการให้แพทย์สนาม
แพทย์สนามครับ
วินิจฉัยบาดแผลก่อนของไทยครับ
คุณหมอในแพทย์สนามขึ้นไปตรวจดูบาดแผลของไทย ต่อยได้ครับ ต่อยได้ครับยังต่อยได้
พยักหน้าครับแพทย์สนามบอกชกได้ครับแผลแตกสิวสิว
โอ้โหสแกงามจะเปิดแผลครับ
โอ้ โอ้สแกงามนี่พยายาม
จะเปิดแผลให้กว้างนะครับ
นี่ฮะพยายามฮุกขวาเข้า
ต่อยไปที่แผลตาด้านซ้ายครับ
เอาแล้วครับเน้นใบหน้าอย่างเดียวเลยสแกงาม
แม่สงสารครับ
โอ้นี่ไม่มีหยุดจริงๆครับแค่
เป็นห่วงเป็นห่วงผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะโรคหัวใจครับ
เอา
สามเม็ดสี่เม็ด ห้าครับ
เอาเอาต่อยมาต่อยมาต่อยมา
โอ้โห
สแกงามแต่
โอ
ไผ่ก็สาดแข้ง
้ยหมัดกับแข้งครับเอาใครจะทนได้มากกว่า
สุดยอดจริงๆ
วงในวงใน โอ้โหนี่เชื่อแน่ว่าตำนานในวันนี้ต้องถูกบันทึกไว้แล้วครับคุณชัยทัศน์ครับ
ขวาเต็มเต็มขวาอีกดอก
กับมวยคู่นี้
ต่อยอย่างนี้ผู้ใหญ่อายครับ
ซ้าย
ต่อยอย่างนี้ผู้ใหญ่อาย
ขวาซ้าย
โอ้ยหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆ
ไม่หยุด ยังไม่หยุด
เอาครับดูครับซ้าย
มันหยุดไม่ได้
แข้งกลับมาครับมา
หยุดไม่ได้
เอามาหมัดกับแข้งนี่แหละแลกกัน โอ้โห อวัยวะในร่างกายของเรานะตับนะใหญ่ที่สุดแต่ว่าสองคนนี้หัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่ครับ
นี่ นี่ยกสี่ครับ ยกสี่ครับโอ้โห
โอ
พระเจ้าพระคุณเอ้ยผู้บรรยายติดดาวให้เลยครับเอาไปเลยครับห้าดาว
้
คู่นี้ลุ้นเลยครับ
กลับ กลับเข้าสนามแล้วครับสี่ยกผ่านไปแล้วสมราคาครับนี่เป็นเกรด เอ คัดแล้วคัดอีกท่านผู้ชมคงเห็นด้วยนะครับแล้วก็สุดยอดของความ ต่อสู้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ อีกยกเดียวนะครับนี่จะเป็นคู่หนึ่งในรอบหกเดือนที่ถูกบันทึกไว้เพื่อพิจารณาเป็นคู่มวยดุเดือดแห่งปีเงินรางวัลหนึ่งล้านหกแสนบาท super slow ครับ ซ้ายกับขวานี่เติมเข้าไปครับ เพื่อจะเปิดแผลให้กว้าง กลางยกที่สี่นั้นแพทย์สนามตรวจบาดแผลแล้วนะครับแต่ว่าต่อยได้ หัวใจนี่ แกร่งยิ่งกว่าเพชรทั้งคู่
ต้องบอกแล้วว่าหัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่นะครับตับว่าใหญ่แล้วนะครับแต่สองคนนี้หัวใจใหญ่กว่าตับ โอ้โหสามนาทีต่อไปนี้ครับของยกที่ห้ายกสุดท้าย
ตัดสินกันยกนี้ครับ พบกันมาแล้ว สองครั้งครั้งที่สามวันนี้ มีคำถามเกิดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ว่าสุดท้ายใครชนะสองครั้ง
ครับทุ่งสงนครศรีธรรมราชคือไทยวังโป่งเพชรบูรณ์คือสแกงามมุมน้ำเงิน ยกที่ห้าเริ่มขึ้นแล้วครับ
ใส่กันต่อ ใส่กันต่อครับ แผนเหมือนกันครับจับนายตี จับแล้วตีกัน
โอ้นี่คือมนต์เสน่ห์ของมวยไทยเจ็ดสีนี่คือศิลปะมวยไทยในแบบฉบับของมวยไทยเจ็ดสี
โอ้โหชุดนี้ ชุดนี้ ท่านท่านชมคู่เดียวคุ้มครับ มวยไทยเจ็ดสีวันนี้คู่เดียวนี่เกินคุ้มแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าคุ้มจริงๆเลยฮะ ดูคู่นี้คู่นี้ทีมงานของมุมแดงครับไทยพรัญชัย
มาครับยังมีเวลาครับแข้งกับหมัด
โอ้โห
ขยับต่อ
ยังไม่หยุดนะครับ
โอ้น้ำหนักจะเบาลงครับยกนี้ อ้าวซ้าย
เอา
ว่านี่ เรียกว่าเต็มที่เต็มถังไปแล้วนะครับ
ไทยพยายาม
ไทยก็กัดฟันเดินอัดแล้วครับ
หลังจากคุม
กองเชียร์สั่งเดิน
มา
กองเชียร์สั่งเดิน
เอาเอาท้อง เอาดิ
หมัดเต็มเลยเข่าแลกกันอีกแลกกันอีกวาระหนึ่ง
โอ้โห โอ้ สแกงามก็ไม่ยอมไทยก็ไม่ยอม
โอ้โห
ผมก็ไม่ยอมคุณคุณก็ไม่ยอมผมเอาวัดกันแล้วครับว่าน้ำมันในถังของใครจะเหลือเยอะกว่ากัน
แข้
โอ้ยขาค้างต่อย
งอ้าวจับได้จับได้เข็นไป โอ้
โอ้
อ้าวดูครับ
เอาเลยครับ
โอ้
โอ้มาอีกแล้วครับ
มัน
มา
มาอีกแล้วเข่า
แรงขึ้นมา
อ้าวดัน
ต้นต้นเป็นของนายปลายเป็นของฉันหรือเปล่า
ไทยแรงขึ้นมา
ขวาอ้าวดันไป
ไทยแรงขึ้นมา
ช็อตหรือเปล่า คนละช็อตหรือเปล่าไทยดัน
สุดท้าย
สาดเข้าไปสาดเข้าไป
สุดท้ายเป็นอย่างไรครับ
โอ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วชุดสุดท้าย
โอ้ยสแกน
โอ้ชุดนี้
โอ้
ชุดนี้ดันเข้าสามเหลี่ยมแล้วอัดสามเม็ด
ต้อง
หมัด
ต้อง
ซ้ายอ้าวไป
โอ้ยกขาไม่ขึ้นแล้ว
ลบ
มุมน้ำเงินสแกงามจิตเมืองนนท์
โอ้โหหัวใจ หัวใจมันใหญ่จริงๆเลือดด้วยครับแต่ว่า
โอ้เลือดเข้าตาครับ
ยัง ยังจะเดินอยู่ครับไทย
เอา
ช้าลงไปช้าลงไปครับ เล่นยับแล้วครับสแกงาม โลนซ่า
โอ้เอาครับยังมีเวลาหมดยกครับ
จบแล้วครับ ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือให้เลยครับ
โอ้
สุดยอดจริงๆครับ
ไม่ว่าใครแพ้หรือใครชนะครับทั้งคู่ครับได้ใจอยู่ในหัวใจแฟนมวยแล้วครับ
นี่เป็นเล็กเกรด เอ ครับซึ่งเราคัดแล้วคัดอีกและอย่างท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
อ่า
แมตช์ที่สามครั้งที่สามนัดที่สาม ใครจะชนะสองครั้ง สุดยอดจริง
น่าจะเป็นภาพ
ๆดูคู่เดียวเกินคุ้มครับ ท้ายที่สุดครับ เพชรบูรณ์ได้ฉลองชัยครับสแกงามจิตเมืองนนท์ ชนะเป็นครั้งที่สอง